ได้เวลาชัชชาติสิทธิพันธ์ทำงานทำงานทำงาน แม้เหลืองบแค่ เก้าสิบสี่ ล้านบาทก็สามารถทำงานได้ได้เวลาระบอบสืบทอดอำนาจขู่ชัชชาติชี้อำนาจมหาดไทยสามารถปลดผู้ว่ากทมได้ได้เวลาอวยไส้แตกผู้ว่ากทมคนเก่าบอกผู้ว่าคนเก่าทำไว้ดีแล้วน้ำในคลองแสนแสบหายเน่าชี้ผู้ว่าใหม่ทำน้ำในคลองแสนแสบกลับไปดำอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็มีด้วยได้เวลาถอดถอนศรีสุวรรณจรรยาร้องเข้าไปเรื่อยถึงเวลาจะปลดป้ายสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยให้หล่นทับหัวศรีสุวรรณได้เวลาทวงบุญคุณประชาชนประยุทธ์จันทร์โอชาทวงถามประเทศสงบได้เพราะใครได้เวลาวางบินจากการรัฐประหารได้เวลารัฐบาลทหารจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ได้เวลาอภิปรายประยุทธ์จำอะไรได้บ้าง
จำนำข้าว
จำนำข้าว
ถ้าจำได้แค่นี้พวกเราก็จำเป็นต้องไล่ประยุทธ์ให้หนักครับ